สมาชิกโดยขอตัวแทน ชุมชนละหนึ่งท่านนะครับช่วยแนะนำว่าเป็นชุมชนไหนมาจาก ที่ไหนทำเรื่องอะไร เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบนะครับแล้วก็มีใครมากันบ้างนะครับก็เดี๋ยว ขอพี่เลี้ยงช่วยช่วยเดินไมค์คนหนึ่งนะครับก็ อาจจะเริ่มจาก <laughs> จากหน้าเนาะเวียนเวียนไปอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วค่อย จากด้านหลังดีกว่า โอเคจะถ้างั้นเริ่มจากลองปืน
ทำไมต้องเป็นเรา ไม่จะลงเพลงนะ <laughs> ก็ ก็ความสันติสุขจงประสบกับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับบรรดาลูกหลานทุกๆท่านทุกคนนะครับ ก็ นี่ก็ พี่น้องจากทีมล่องปืนนะครับ ถึงประกอบด้วย คนที่นั่งอยู่ริมผมนี่ คือผู้ใหญ่อาลีริมวังนะครับหรือผู้ใหญ่ลี นะครับ วันนี้คงจะไม่อาย นะครับแล้วก็ผม ชุบบ่อยหรือว่า มันจะเดินเลยการนี้ก็อรุณสมัน ไม่ผมเรียกร้องนะครับแต่ว่า คุณหวังนะครับ ก็เป็น อะไรครับจิตอาสาของ วัฒนธรรม อายุติธรรมผมในเรื่องตำธรรมนี้มันก็ได้ นะครับและการนี้ก็ สองคนนี้ก็อัศนะนะครับและก็วิชาอุสระ สองคนนี้ก็เป็นอรมอยู่ภายในหมู่บ้าน และเป็นทีมทำงานของ เอาคุณหน่วยนะครับการจัดการเอาคุณหน่วยนะครับก็มาในรูปแบบของการจัดการชุมชนจัดการตนเอง นะครับของ อำเภอละงูจังหวัดสตูล หนึ่งในหลายๆหมู่บ้าน ขอบคุณครับ
ก็มาจากอำเภอตุงวา ก็ตัวเองก็ชื่อปรีดามั่นยวง ก็ชื่อเล่นเล่นเรียกเล่นเล่นก็อยากจะโรเนาะก็เป็น เลขาของสภา แต่ก็ ชื่อดวงพร คนวงคณะทำงานในของสภา แต่ก็นันทิตา โซตาเป็นคณะทำงานของสภา และก็ราตรี เป็นผู้ช่วยเลขาของสภา และก็อับดุลรอซักเทพวังประธานสภาหลวงของตูนเหมือนกัน
พวกเราก็คือทีมโครงการของบ้านบ้านบ้านพักกล้วยหลงจังหวัดระนองค่ะ มีทีมงานด้วยกันกรณีที่มานะคะก็คือ หกคน แล้วก็มีพี่เลี้ยงสองคน ทีมงานที่หลักๆก็คือบางเส้มค่ะ แล้วก็มีตาค่ะมีว่างมีแล้วก็ตัวฉันเองก็คือป้าค่ะ แล้วก็จะมีน้องบัณฑิตอาสาที่เพิ่งมาไม่สองคนก็คือน้องย่ากับน้อง ชนะ แล้วก็ทีมพี่เลี้ยงนะคะ ก็จะมีพี่ตัดแดง แล้วก็พี่เพชรค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำพวกเราก็สามารถแนะนำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยันยะมาตุนมาประธานกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหาดยาวนะคะ กลุ่มของเราพอดีมากันห้าคนและก็เยาวชนร้องนะคะก็มีบางม่านจะน้องปีดจะแดงจะเปิงและก็ น้องด้ากับฟาดอนนะคะ กลุ่มเราก็ดีใจนะคะที่ได้มาพบกับหลายๆกลุ่มของวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ร้อนนะคะ ชื่อชื่อจะนะนะคะ ไม่ต้องบอกชื่อนู่นเลยแหละ มา มากับพี่เลี้ยงจ้องนะน้องบ่าวอีกช่องค่ะ แต่มาจากเกาะนั้นมาคนเดียวแต่วันเนี้ยมาแทบมาซี่เลยตรงนี้ มันก็ไล่คนอยู่ดีนะที่นั่นนะ ค่ะ
มะพร้าวสองบานข้าวฉางมอกทำหล่อเสื้อสีลายหินตาหินใหญ่ผ้าชายหิน มีบจโลครับครับสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับครับผมก็ ตัวแทนจากชุมชนบจโลนะครับเรามาด้วยกันห้าฐานนะครับก็ มีหกฐานครับ มีทางด้าน ตัวแทนของรีสอร์ทชุมชนนะครับก็ จันทราอะไรกสิกรรมนะครับ ประธานกลุ่มสตรีนะครับเจยะวังยูนุยนะครับตัวแทนทางอสมนะครับนางพิโตวันนี้เติมศักดิ์มรมา ทางฝ่ายปกครองครับของชุมชนชุมชุมพลสิทธิโชต ทางด้านผมนะครับในศูนย์ปกครองบัจเจโลนะครับวันนี้ ในเรื่องของ เด็กชิงคนลืมคนคนใหญ่คนโตครับนางเสียซาลังนะครับก็ถือว่าเป็นคนดูแลโครงการพัฒนาวิธีปลูก ผักปลอดสารพิษสู่การท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านบจโลครับ หกฐานนะครับผม ชายดาพรเดวันครับในส่วนของปกครองนะครับก็รวมด้วยครับขอบคุณครับ
คนก็เป็นน้องไม้อยู่คนหนึ่งซึ่งกากะที่รวมทีมอยู่ประจำก็คือกะเรียงข้าวโสน้องไม้กะน้องพักเมนุยซึ่งกะน้องยันคนหนึ่งก็เป็นอสมค่ะ ค่ะ อ๋อ สองคนนี้ก็ ไม่พอดีพอดีการรวมทีมว่าเขากลางเขา มาในทีมของวัจโนค่ะ ซึ่ง ค่ะ สองคนนี้เอาแนะนำตัวเอง
ครับก็ ก็ขอสวัสดียามเช้าเนาะครับผม ครับผมมาจากตำบลโคกีโลมครับอำเภอกันตังจังหวัดตรังเนาะ ก็มีกันห้าคนนะครับก็มีผู้ใหญ่มาจ้องนะครับผม นะครับ อ่าหกคนนะครับกับผมนายที่แก้วไล่นะครับเป็นประธานศูนย์ยุติธรรมชุมชนตำบลคลองกิโลมนะครับแล้วก็มีน้องลี่นะครับไล่ใจยาฤทธิ์นะครับ แล้วก็มีเยาวชนสี่คนนะครับที่ว่ามานะครับจากแค่นี้นะครับนะตำปัจจัยนี้นะครับ
ครับขอความสันติสุขมีแด่ผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับผม นายประวิตรเตียครับ ชื่อเล่นชื่อน้องยา มาจากสตูลนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอ่อ ต๋องนะครับ เรียกต๋องก็ได้ครับ มาจากเชียงใหม่ครับ มาจากเชียงใหม่เอ่อมา ในเอ่อ อะไรอะถ้าเป็นหน่วยงานก็จากมูลนิธิสถาบันวิจัยเพื่อท้องถิ่นนะครับ ซึ่งทำงานกับพี่เลี้ยงสามจังหวัดนะครับ ระนอง สตูล ตรังครับผม
ค่ะ ติ๊กค่ะ สุภาวดี ตันทรัตน์ค่ะ เอ่อ ได้เจอกันมาก็หลายครั้งค่ะ เดี๋ยว อีกสองวันก็จะรู้จักกันมากขึ้นค่ะ ยินดีที่รู้จักค่ะ
ครับผมปุ๊กนะครับอยู่สตูล
พี่พงษ์พูดสั้นมาก สวัสดีค่ะป้าติ๋มค่ะ จากมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะ ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันแล้วเนาะ แล้วก็น้องๆมาใหม่ก็จำไว้นะคะ เรียกป้าติ๋มนะคะ แล้วเดี๋ยวสองวันนี้ก็น่าจะได้คุยกันเยอะๆค่ะ
ชื่อเล่นชื่อชื่อแป๊ะครับชื่อจริงชื่อจักริด มุ่งหวังเป็นพี่เลี้ยงอ่า อ่าโครงการของสึนามินะครับของสตูลครับ
อยู่ที่มูลนิธิสยามกัมมาจลค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมีพี่นิด พี่แจง พี่เพชร พี่ อ๋อ <laughs> นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเริ่มเป็นทางการ แต่ว่าก่อนจะคุยกันเนาะ เชษอยากสร้างเงื่อนไขการคุย ในเวลาสองวันนี้ก่อน ก็คือว่า อยากให้มีกติการ่วมกันนะครับ เพราะว่าเราจะอยู่กันสองวัน ไม่ถึงสองวัน วันครึ่ง แต่ว่า ขอกติกาสัก สองสามข้อสำหรับเป็นข้อปฏิบัติในการอยู่รวมกันว่ามันควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อยากให้เสนอนะครับ ไม่มี ผมไม่มีในใจ ใครมีอะไรที่อยากเสนอไหมครับ มาชิ่ง <laughs> มาชิ่งไม่ตื่นสิ มีกติกาอะไรในการอยู่ร่วมกัน สองวันนี้ไหมครับ ที่คิดว่าสำคัญแล้วก็ควรจะบอกให้ทุกคนรับทราบ เสนอร่วมกันป้าหวา ชูใบ บางสัก กะเชิญครับ
แล้วก็หนึ่งคือตรงเวลา
หนึ่งตรงเวลา
เสนอสองข้อค่ะ แล้วก็ทุกท่านต้องแสดงความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยน
ครับ ก็คือว่าตรงเวลาสองก็คือให้ร่วมกันคิดร่วมกันแลกเปลี่ยนเชิญครับ จะหนาเสนอว่าให้ทุกท่านปิดเสียงโทรศัพท์ ไม่ใช่ปิดเครื่องนะครับ หนึ่งตรงเวลาสองให้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สามให้ปิดเสียงโทรศัพท์ระหว่างประชุม มีท่านไหนจะเสนออีกไหมครับ เยาวชนคลองชีล้อมขอข้อหนึ่ง พินิจเสนอ <laughs> เยาวชนเยาวชนมีเงื่อนไขอะไรไหมครับ ถ้าจะอยู่ร่วมกัน หนึ่งตรงเวลาสองให้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้สามก็คือว่าปิดเสียงโทรศัพท์
ตั้งใจฟัง ที่พี่เลี้ยงพูด ตั้งให้ตั้งใจฟังในสิ่งที่พี่เลี้ยงออกไปพูดกัน
โอเคให้ตั้งใจฟังระหว่างที่มีคนพูด ไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าพวกเราเองขณะนำเสนอ ทวนนะครับกติกาสองวันนี้มีสี่ข้อหนึ่ง ตรงเวลา เบรกตรงเข้าตรง กินข้าวตรงไหมไม่รู้แต่ว่า <laughs> กินข้าวตรงนะโอเคสอง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สามปิดเสียงโทรศัพท์สี่ก็คือรับฟัง ตั้งใจฟังซึ่งกันและกันนะครับก็ ก่อนจะไปเช่นมีกิจกรรมเล็กๆแต่ว่ามีเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวทางพี่เลี้ยงจะแจกกระดาษ เอ สี่ ท่านละหนึ่งแผ่นวันนี้มีใครไม่ได้เอาปากกามาไหมครับ แต่บนโต๊ะจะมีดินสอวางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแจก เอ สี่ คนละแผ่น เงื่อนไขก็คือว่า ผมจะให้ กะกะ มะมะบังบังน้องๆไปจับคู่ คู่มีกี่คนครับ คู่มีสองคนคือเรากับเพื่อน ไปจับคู่คนที่เรา ไม่รู้จัก ไม่เคยรู้จัก จับคู่แล้วไปนั่งใกล้ๆกัน หันหน้าเข้าหากัน เอาเก้าอี้ ดึงแล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะครับผมให้เวลาสองนาทีไม่มีเสียงสำหรับการไปจับคู่เชิญครับ ได้คู่แล้วเช่นมีโจทย์สองโจทย์ให้สัมภาษณ์ให้ผลัดกันสัมภาษณ์ ระหว่างที่คนหนึ่งเป็นคนเล่าอีกคนหนึ่งเป็นคนฟังแล้วก็บันทึกสิ่งที่เพื่อนเล่าลงไปในกระดาษ แล้วจะมีสัญญาณบอกว่าหมดเวลาคนเล่าคนแรกก็จะหยุด แล้วจะเป็นคนถามคนอีกคนหนึ่งนะครับ โจทย์มีสองข้อ โจทย์มีสองข้อข้อที่หนึ่ง ผมไม่รู้ว่าทุกท่านที่มารู้หรือไม่รู้ว่าโครงการที่ทำมันคืออะไรนะครับ วันนี้เอาเอาเป็นว่าทุกคนรู้แค่ไหนตอบแค่นั้น คิดยังไงตอบอย่างนั้น หนึ่งก็คือว่า หลังที่โครงการชุมชนจัดการตนเองภายใต้พื้นที่ประสบพิบัติภัยจากคลื่นยักษ์สึนามิ ของพื้นที่กำพวน อะไรนะครับเกาะสุกร บ่อเจ็ดลูกบุโบยขอนคลานดำเนินการมาหมายถึงคิดบนพื้นที่ของตัวเองใครอยู่พื้นที่ไหนคิดพื้นที่ตัวเอง หลังจากที่งานนี้ดำเนินงานมาหนึ่งหนึ่งระยะ เขาเรียกว่าเฟสเฟสที่หนึ่งเนี่ยครับ เราคิดว่าชุมชนที่เราอยู่ได้รับอะไรบ้างจากการดำเนินโครงการนี้ มันเปลี่ยนไปไหม มันดีขึ้นไหมหรือว่ามันแย่ลง ท่านเห็นอย่างไรคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สอง ท่านมาร่วมกิจกรรมในสองวันนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ท่านคาดหวังว่าท่านจะได้อะไรกลับไปบ้าง ย้ำกติกานะครับระหว่างที่คนหนึ่งถามอีกคนฟังและบันทึก แล้วจะมีสัญญาณบอกว่าหมดเวลาแล้วก็จะสลับกันนะครับ เข้าใจโจทย์นะครับ ไม่ต้องลอกโจทย์นะครับ เขียนแค่ข้อหนึ่งแล้วก็ <laughs> ตอบลงไปก็ได้เนาะเดี๋ยวลอกโจทย์จะได้ <laughs> โอเคเดี๋ยว เริ่มครับ
บางกลองตื่นเกิด ตกพุทธลงมาเนี่ยมันจะทำให้น้ำ
โอเค
เอ่อ โรงมันเป็นมูลเนาะ อาจจะไม่ดัง เอ่อมันบอกว่า สิ่งที่ชุมชนได้ก็คือ เห็นเห็นการทำงานเป็นกลุ่มที่มีรูปธรรม การมีส่วนร่วม การช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็พี่เลี้ยงหนุนเสริมกลุ่มอย่างเป็นรูปธรรมไม่ว่าเหนือเนาะทำได้แค่นั้น เอ่อเห็นแกนนำพัฒนาตัวเองขึ้น พอสมควรนะครับ ความคาดหวังก็คืออยากให้องค์กรได้ลงไปสนับสนุนพื้นที่กลุ่มและหมู่บ้านหาดเจ้าไหมนะครับนี่คือนี่คือของ ของมันนะครับของหลงมันเบนมูด เจ้าไหมดัง ครับผม
ตบมือให้ป้าหวานหน่อย
ริยะมา จากหมอนะคะแต่ก็น้องเป็นบัณฑิตอาสานะคะน้องก็เล่าว่า เพิ่งได้มาอยู่ในชุมชนนะคะของน้องยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่แต่แต่ได้ได้ดูคร่าวๆก็คือว่า สามารถในคนในชุมชนนะคะสามารถพึ่งพาตนเองกันได้ มีที่มั่นที่ดีนะคะ ก็น้องก็ไม่ได้เล่าได้มาแต่บอกว่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาค่ะ ของน้องนาริยะนะคะ
ครับผม แล้วน้องเขาคาดหวังอะไรบ้างครับมาวันนี้
อ่า อ่า ก็คาดหวังว่าต่อไปนะคะน้องก็จะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรให้กับตัวเองได้นะคะโดยการมาศึกษานี้จะได้เอาไปพูดที่หมอได้นะคะก็ก็น้องค่ะจะได้มาศึกษาของวันนี้นะคะ
ครับผมตบมือให้กะหน่อย
เอ่อ จากหาดยาวค่ะน้องเขาชื่อน้องด้า ชื่อนางสาวสุรีรัตน์เพชรสวัสดิ์อายุ สิบหก ปีเขาบอกว่าในชุมชนเขาตั้งแต่ได้ทำงานนี้ขึ้นมาสิ่งที่เขาเห็นชัดก็คือมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้น ซึ่งทำให้เกิดรายได้เกิดขึ้นกับ สมาชิกและก็คนในชุมชนเขา ซึ่งผลิตภัณฑ์เขาก็มีปลาเค็มกะปิ แล้วก็ไตปลา อันนี้ไม่ทราบว่าวันนี้เอามาจำหน่ายหรือเปล่า ถ้าเอามาก็น่าจะขายดี อ่า อันนี้ก็ต้องคิดค่าโฆษณาด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็ ที่เขาคาดหวังก็คือว่าว่าที่มาประชุมที่เข้ามาวันนี้สองวันนี้ก็คือ อยากได้ความรู้เพื่อจะนำไปพัฒนากลุ่มและก็ชุมชนของเขาค่ะชุมชนหาดยาวค่ะ
วันนี้สัมภาษณ์คนที่มีอายุมากที่สุดในห้องนี้ ยกมือสิครับเราได้สัมภาษณ์คนที่มีอายุมากที่สุดในห้องนี้ <laughs> ผมอยากฟังว่าคนอายุมากสุด
อ่าก็อยากก็อ่าก็อยากเล่นได้นะครับอ่าไม่รู้ฟังกันได้ไหม ได้ได้ได้ อ่า การได้มีกูคิดนะครับอ่าวาลี ติงวังนะครับอ่า ล่อมปืน ผมถึงว่าล้อมระเบิด การร่างผ่านการดำเนินการโครงการที่ของชุมชนการจัดการตัวเองที่ผ่านมานะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าของวาลีเนี่ยจะการมีส่วนร่วม ของชุมชนเนี่ยการมีกลไกการจัดการมีระเบียบ ที่ผ่านมานะครับมีการทดลอง อ่า การข้อที่สองการคาดหวังนะครับของวาลีนะครับ อยากจะได้แผนงาน ที่ชัดเจน ในการดำเนินดำเนินงานในระยะที่สอง ก็ขอขอบคุณแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ จากจากการสัมภาษณ์ของ คือจริงๆไม่ใช่แก่ครับ แต่อายุมันมันมาก ครับ ไม่ไม่ได้แก่ เออพูดว่าแก่คือแกบอกว่า บ้านหลองปืน จังหวัดละโมของแกมีผลกระทบน้อยจาก เหตุการณ์สึนามิแต่มีผลกระทบในในเรื่องของเศรษฐกิจ ครับในในส่วนนั้นแต่หลังจากนั้นก็มีการฟื้นฟู แล้วก็มีหลายองค์กรหรือ เกี่ยวกับ คนในชุมชนได้ ร่วมกิจกรรมในการฟื้นฟู บ้านอ่าวอ่าวทุ่งนุ้ยเกี่ยวกับเป็นอ่าวทุ่งนุ้ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของ หลองปืน แล้วก็ที่เด่นที่สุดคือมีกลุ่มของ เฮ้ยหม่ำส่วนส่วนมาก ของ หลายๆพื้นที่ไม่ค่อยจะเจอ ศาสนามามาทำในเรื่องของกิจกรรมอย่างนี้ไม่ค่อยจะมี ที่ก็มี ที่ผมไปเจอก็มีที่ หลองปืนนั่นแหละเมื่อวันก่อนเห็นเข้ามา บ้านผมไม่มีด้วยหม่ำเขาทำในเรื่องของศาสนา เขาไม่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างนี้ครับก็เป็นความโชคดีของบ้านหลองปืนนะครับ แล้วก็มี ปัญหาที่ได้รับการคลี่คลายก็ในเรื่องของเยาวชนเกี่ยวกับยาเสพติด แกบอกว่าลดลงเยอะเกือบจะเกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วในในส่วนตรงนั้น แล้วก็มีในในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกัน ยังมีคนอยู่เหมือนเดิมคือยังมีคนเพิ่มอยู่ในส่วนนั้นครับข้อที่สองความคาดหวังแกบอกว่าจะได้รับความรู้ใหม่ๆจากผู้เข้าร่วมและทิศทางในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คุณบัตรครับขอบคุณมากครับก็ช่วงเช้าโจทย์นี้คงจะเครียดนะเนาะแต่เอาเข้าจริงมันไม่เครียดอย่างที่คิดกลับรู้สึกว่ามันเห็นทิศทางความคาดหวังหลายๆส่วนก็คือว่าในส่วนของกลุ่มคนใหม่ๆที่ต้องการมาเรียนรู้ในเวทีนี้ทำอย่างไรให้เขาได้เรียนรู้ให้มากที่สุดกับกลุ่มคนที่ทำงานมาระยะหนึ่งต้องการเห็นแผนการทำงานที่มันชัดเจนขึ้นกลับไปนำไปสู่การพัฒนาหรือว่าขับเคลื่อนได้เชื่อลึกๆว่าที่มามีกลุ่มคนที่มีตำแหน่งทางสังคมเนาะทั้งเป็นทางการในท้องถิ่นกับกลุ่มคนที่เป็นผู้นำในเชิงจิตวิญญาณผู้นำทางธรรมชาติทำอย่างไรให้เวลากลับไปมันความคาดหวังเหล่านี้เดี๋ยวทางพี่เลี้ยงนะครับจะเขียนจะบันทึกทั้งหมดทั้งที่มีชื่อทำไมถึงให้เขียนชื่อเขียนอายุเพราะเวลาเราไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งเราต้องบันทึกเขาด้วยถ้าให้ดีมากกว่านั้นมันเป็นหลักการในการไปเก็บข้อมูลก็คือว่าคุณต้องเขียนสถานที่และเวลาที่คุณสัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์นายพิเชษฐ์เบญจมาศอายุยี่สิบเก้าปีวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าห้าเจ็ดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมดิโอวาเล่สุราษฎร์ธานีผมกำลังจะบอกว่าเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้นะครับในการเก็บข้อมูลสองก็คือว่าอยากให้การพูดคุยหลังจากนี้มีบรรยากาศแบบนี้ภายใต้กติกาเดียวกันก็คือว่าหนึ่งตรงเวลาสองร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเปิดเผยเปิดเผยนะครับไม่อยากให้มีอะไรมาปิดกั้นกันอยู่สามก็คือว่าให้ทุกท่านปิดเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ปิดเสียงเครื่องมือสื่อสารแล้วก็สี่ก็คือว่าให้รับฟังกันอย่างลึกซึ้งอันนี้ถ้าถ้าใครไปอบรมมาหลายๆเวทีจะเห็นความสำคัญมากของการภาษาฝรั่งใช้คำว่า deep listening ก็คือฟังให้มันลึกจนถึงก้นบึ้งฟังโดยไม่คิด ไม่เอาความคิดของเราไปฟังแต่เอาหู แล้วก็ใจของเราไปฟังสิ่งที่เขาเล่า ไม่เอาสมองของเราไปใส่สิ่งที่เขาพูดแต่เอาหูและหัวใจของเราไปฟังสิ่งที่เขาพูดก็อยากให้การพูดคุยต่อไปนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ